เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Pumpkin Panic เกมนี้ก็เป็นเกมที่เราไปเจอมาใน อี ซี โอ นะเห็นว่าคอนเซ็ปต์มันน่าสนใจดีก็เลยลองโหลดมาเล่นเป็นเกมแนวปลูกผักแต่ไม่ใช่การปลูกผักชิวๆเหมือนเกมอื่นนะเกมนี้เกมนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งลี้ลับที่คอยขัดขวางการปลูกผักของเราอยู่จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยละกันนะ เฮ้ยทำไมนายถึงยังอยู่ที่เตียงอยู่เลยล่ะ นายควรจะรีบไปทำงานที่ฟาร์มได้แล้วนะ ลุกขึ้นสิตามมาเร็ว ใครมันปลุกเราเนี่ย เอาเป็นอีกาเหรอ ในที่สุดนายก็ตื่นสักทีนะไม่มีเวลาให้เสียเวลาแล้วอ่ะไม่มีเวลาให้เสียเวลาคืออะไร มาทำฟาร์มกันเถอะ เอาเมล็ดนี่ไปสิกด F เพื่อเก็บมันนะ เดี๋ยวฉันจะรออยู่ข้างนอก โอเคได้เลย เหมือนเราจะได้เมล็ดมากด F กดเก็บ ได้เมล็ดมาเรียบร้อยภาพน่ารักอยู่นะในเกมนี้แต่มันไม่ได้แค่น่ารักในเกมนี้อะ <laughs> มันมีความลี้ลับซ่อนอยู่นี่ฟาร์มของเรานะ เหมือนว่าฟาร์มเราจะแบบพัฒนาได้อะเนี่ย โอเคภาพสวยอยู่นะเกมนี้เราต้องคุยกับอีกาไหมเฮ้ยทางนี้ นายเนี่ยสามารถปลูกพืชได้ตรงนี้นะบริเวณตรงนี้อ่ะโดยการกด F แล้วก็กดรดน้ำด้วยการกด space bar แล้วปลูกได้เลยเหรออ๋อนี่ไงกด F ปลูกไปเลยนะ โอเคปลูกทั้งหมดห้าต้น แล้วก็รดน้ำด้วยการกด space bar รู้สึกว่าตอนเช้าๆจะยังไม่มีอะไรนะ ถ้านายต้องการเติมน้ำเนี่ยนายจะต้องไปที่บ่อน้ำนะ ต้องกด F เพื่อเติมน้ำ โอเคได้เลยเพื่อน กดค้างนะยังไม่มีอะไรมาใช่ไหม ตอนนี้เหมือนจะยังแบบชิวๆอยู่ไม่มีตัวอะไรมา แต่ตอนกลางคืนก็ไม่แน่ ถ้าตอนกลางคืนเมื่อไหร่เราเจอกันแน่ <laughs> โอเครดน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเติมน้ำรอก่อนพืชโตเร็วเนี่ย เรารู้สึกระแวงจังเลยตอนนี้ ถ้านายต้องการอัปเกรดเครื่องมือของนายเนี่ยหรือว่าซื้อพวกวัตถุดิบใหม่ๆอ่ะสามารถไปที่ workbench ได้นะในบ้านของนายโอเคเข้าใจแล้วเพื่อนขอรดน้ำตรงนี้ก่อน เราจะได้ตังค์ไหมอ่ะปลูกพืชเนี่ย เรารอได้เงินอยู่ มีตัวอะไรมาไหมยังไม่มีนะ ยังไม่มาใช่ไหม เฮ้ยพืชโตแล้ว มันพืชจะโตแล้วนะเดี๋ยวเราเก็บพืชก่อน นายสามารถใช้โคมไฟโดยการกด R นะแต่ระวังตัวได้ล่ะ แบบใช้มันระวังระวังนะ แล้วอันนี้เก็บไงอ่ะ อ๋อนี่ไงกดเก็บ แต่โคมไฟเรายังไม่ต้องใช้หรือเปล่าตอนนี้มันยังไม่มืดนะเรามีตังค์สิบห้าบาทแล้วแล้วเราก็ได้เมล็ดพืชมาเพิ่มด้วยเอาปลูกซ้ำได้เลยเหรอ โอเคปลูกซ้ำได้เลยนะ อันนี้ปลูกมาแล้วก็รดน้ำแล้วมันจะมืดยังอ่ะเราเริ่มระแวงแล้วเนี่ยตอนนี้มีตัวอะไรมาปะเนี่ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ขอรดน้ำก่อน นี่รดน้ำวนไปรดน้ำวนไป เติมน้ำเติมน้ำ <laughs> เราวนเรื่อยๆนะวนเรื่อยๆ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ นี่มันเสียงอะไรอะ เฮ้ย เข้าบ้านแล้วไม่รู้เลย <laughs> เข้าบ้านก่อนแล้วเราสามารถวิ่งหนีได้นะไปหาที่เอฟแล้วก็กดไอชิปเพื่อวิ่งโอเคเรารู้ก่อนแล้ว เฮ้ยตัวอะไรตกใจ เมื่อกี้ตัวอะไรโผล่มา ตกใจเลยเราต้องแอบหรือเปล่าอ่ะ อ๋อนี่เป็นชุดใช่ไหม เมื่อกี้ตกใจเลย มันไปยังอ่ะเฮ้ยอย่าเปิดบ้านจะเปิดบ้านเดี๋ยวมันมา ขอดูเครื่องมือก่อนละกันนะ เราสามารถอัปเกรดถังน้ำเราได้เฮ้ยมาปะเนี่ยมาปะเนี่ย เสียงโคตรน่ากลัวเลย อยู่ปะเนี่ย ไม่อยู่แล้วมั้งไม่แน่ใจ <laughs> แต่ขอดูตรงนี้ก่อนเราสามารถซื้อกุญแจได้นะ สามารถปลูกเมล็ดพืชที่แบบดีขึ้นได้ อัพบัวรดน้ำอัพรองเท้าเอ้ยรองเท้าน่าสนใจนะเนี่ยอันนี้ <laughs> อัพรองเท้าก่อนเลยจะได้วิ่งไวๆหน่อยอ่ะตอนนี้มันไปยังอ่ะเมื่อกี้เราเห็นตัวแบบมันผ่านหน้าบ้านเราไปอ่ะ ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม อย่านะ โอเครดน้ำรดน้ำ ได้ยินเสียงเราวิ่งเลยนะ เฮ้ยอันนี้อะไรอะกิ่งไม้เอ้าอีกาหายไปไหนแล้วอะ เพื่อนเราหายไปแล้วโดนกินไปแล้วปะเนี่ย คนระแวงเลย <laughs> รดน้ำแบบระแวงอะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ยังไม่มานะ อย่าเพิ่งมานะ มาปุ๊บวิ่งนะบอกเลย เหมือนจะยังไม่มีตัวอะไรมาตอนนี้ เดี๋ยวไปอัปเกรดก่อนดีกว่านะรดน้ำรอบนี้เสร็จ โอเคเรียบร้อยเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน อย่าเพิ่งมานะครับตัวอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดไอ้พวกนี้นะเติมน้ำ เสียงอะไรอะ เสียงในบ้านเราใช่ไหมเสียงไม้ลั่นใช่ไหม เดี๋ยวเราอัปเกรดอันนี้ถังน้ำแล้วก็อันนี้เติมน้ำเร็วขึ้น เอาถังน้ำเพิ่มแล้วกันนะ อันนี้คือได้เงินเพิ่มขึ้น เฮ้ยมีเสียงมา มันเข้าบ้านเราไม่ได้ใช่ไหม ไอตัวเมื่อกี้ที่เราเจออะ อยู่ไหนอะ แล้วออกไปตอนนี้โดนแน่เลย โอเคมันไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร อุ้ยตกใจเลย <laughs> มันยังอยู่ มันยังอยู่ มันยังไม่ไป ไปหรือยัง เฮ้ยกลัวกลัว <laughs> มันได้ยินเสียงเหมือนมันวิ่งอ่ะเฮ้ยนี่ไงมันมา มันยังอยู่บ้านเราอยู่เลย แล้วเมื่อไหร่มันจะไปอ่ะ โอ้มันเฝ้าบ้านมันแคมป์เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ยแย่แล้วโอ้ยเดินช้าโอ้ยยาเออโดนกัด ตายเลย คือเราแอบในบ้านนานเกินไปใช่ไหม เรารอดไปได้แค่หกนาทีเท่านั้น โอเคเริ่มใหม่นะ เดี๋ยวเราต้องไปอัปเกรดแล้วเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว <laughs> เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยเราอัปเกรดก่อนละกันนี่เราจะเอาด้านเงินก่อนนะนี่อันนี้แล้วก็ตอนนี้ถังน้ำต้องมากขึ้นแล้วอันนี้อัปเกรดอันนี้อัปเกรดโอเคเรียบร้อย เหลือตังค์สิบสามบาท มาได้ยังไงตัวนั้น เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 เกือบเข้าบ้านเราได้ ตกใจเลย ไปยังไปยัง ไปแล้วใช่ไหม เฮ้ยยัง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 อย่าเข้าบ้านเราอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว แล้วมันจะวนอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะเราจะหนียังไงอะอันนี้เราซื้อกุญแจได้นะกุญแจสีแดง อ๋อได้เมล็ดพืชที่ดีขึ้นสองบาทนะโอเคไปแล้วมั้ง น่าจะไปแล้วนะ โอเคถ้าเหมือนแบบได้ยินเสียงแบบอื้ออื้อนี่คือมันไปแล้วนะที่มันมีเสียงขึ้นมาตอนท้ายอะแปลว่าไปแล้วโอเคเรารีบปลูกก่อนรีบปลูกต้นไม้ วันนี้เติมช้าจังอะกูเติมโคตรนานเลย เราอัปเกรดมานี่คือแบบเติมอย่างนานโอเครีบปลูกรีบปลูกก่อนที่มันจะมา เดี๋ยวเราไปซื้อเมล็ดพืชใหม่ดีกว่านะ มันแบบน่าจะได้แบบราคาดีขึ้นอ่ะ อันนี้เก็บมา ปึ๊บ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 แล้วก็อันนี้รดน้ำ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวไปซื้อเมล็ดพืชใหม่ก่อน เมล็ดพืชอันใหม่ เนี่ยนี่ ซื้อมาสักหกก่อนละกันนะเอาตังค์หมดเหรออ๋อมันซื้อได้แค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเน้นเงินก่อน นี่เรียบร้อย ไปเราไปปลูกเพิ่ม อย่าเพิ่งมานะ มานี่เราวิ่งเลยนะเรากรี๊ดเลยนะ <laughs> โอเคแล้วก็อันนี้ปลูกนี่ปลูกเมล็ดพืชเข้าไป อันนี้แล้วก็เราได้กุญแจมาแล้วเราปลูกได้ไหมเปลี่ยนจุดปลูกได้ไหมอันนี้ต้องใช้กุญแจทองนะเราได้กุญแจแดงมาใช่ไหม เฮ้ยเราไม่ควรวิ่งดิโอ้เราวิ่งตอนนี้นี่คือแบบถ้ามันมานี่จบเลยนะ โอเคเปิดประตูเรียบร้อย แล้วก็ปลูกพืชเพิ่ม มีรดน้ำโอเคเรียบร้อย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเฮ้ย stamina หมดแย่แล้ว โอเคโอเครอดอยู่ แล้วตัวที่มันมาในบ้านอ่ะเราต้องทำไงเนี่ยเราควรจะซื้อวิ่งก่อนนะ เราอยากวิ่งไวๆอ่ะแล้วก็ถังน้ำเพิ่มแล้วกันอุ้ยตกใจหมด อย่าเคาะบ้านแบบนี้สิผมไม่ต้อนรับนะครับนอนได้ไหม นอนไม่ได้ เราต้องออกไปบางทีเอ้ย เฮ้ยเกือบเข้าบ้านเราได้ ประตูมันกันอยู่จริงไหมเนี่ย ถ้าเราไม่ออกเลยมันจะมีตัวดำๆมา มาไหมมาไหมไม่มาแล้วมาแล้ว เราห้ามอยู่นานเกินเรารู้สึกในบ้านเนี่ยไม่งั้นไอ้ตัวดำๆมันจะโผล่มานะ วันนี้เสียงเพลงหายแล้วไปแล้วใช่ไหม โอเคไปแล้วนะ มีกิ่งไม้เพิ่มมาคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราปลูกพืชก่อนละกัน เราอย่าเพิ่งสนใจ อันนี้โอเคเรียบร้อยเนี่ยมันมีกิ่งไม้นะ กิ่งไม้มันต้องทำอะไรได้แน่เลยต้องคราฟอะไรได้แน่เลย อันนี้เมื่อไหร่จะโตด้านซ้ายเนี่ย เรารอนายมานานแล้วนะ ถ้าโตนี่น่าจะได้เงินเยอะอันนี้ เดี๋ยวหลังๆนี้เราจะปลูกแค่ไอ้ต้นใหญ่พอเลยไอ้ต้นนี้มันได้เงินน้อยไง นี่รดน้ำโอเคเรียบร้อยอุ้ยเริ่มมืดแล้วเหรอ เริ่มมืดน่าจะต้องใช้ตะเกียงแล้วนะ ยังไม่มาใช่ไหมยังไม่มาใช่ไหม เดี๋ยวพึ่งโผล่มาตอนนี้นะเดี๋ยวตกใจ โอเคเติมน้ำเรียบร้อยมันเริ่มมืดแล้วอ่ะมันมืดมากเลยอ่ะ ตอนคืนมืดมาก เฮ้ยเสียงอะไรปะเนี่ย กลัวนะเนี่ย <laughs> กลัวเนี่ย โคตรน่ากลัวเลยเดี๋ยวเราอัปเกรดอะไรก่อนดีตอนนี้มีเมล็ดพืชเพิ่มขึ้นเหรอสามารถแบกพืชได้มากขึ้นนะ แต่ตอนนี้ที่เราต้องการคือวิ่งไวกับ อันนี้เมล็ดพืช โอเคเรียบร้อย มืดมากอ่ะน่ากลัวโคตร อันนี้ได้แล้วนะเฮ้ย ได้ยินเสียง มีตัวอะไรเหรอครับมักกี้ข้างนอกอ่ะ เราได้ยินเสียงมันปั๊บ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 มันทำอะไรก็ไม่รู้อะ เอารองเท้าก่อนเลยเน้นความไวก่อนเลยครับ มีตัวอะไรมาไหม เฮ้ยมันมีเสียงอะเนี่ย โคตรน่ากลัวเลยไม่กล้าออกบ้านเลยเนี่ยตอนคืนอะ หรือว่าเราคิดไปเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงมีเสียง <laughs> มีเสียงเพลงไม่น่าใช่เรื่องดีนะ มีตัวอะไรหรอแต่เราห้ามอยู่ในบ้านนานเกินไป เราออกไปตอนนี้โดนไหมเนี่ย เฮ้ย ได้ยินเสียงได้ยินเสียง <laughs> ใครร้องใครร้อง เมื่อกี้มันมีตัวอะไรร้องก็ไม่รู้ เราต้องระวังตัวหน่อยโอเคซื้อพืชเพิ่มนะ แล้วก็เดี๋ยวเราตักน้ำไวขึ้นดีกว่า เอาไอ้นี่มาดิไอ้ตัวที่มันคันคานอะเสียงนี้ใช่แน่ๆ เฮ้ย ในบ้านไม่ปลอดภัยแล้วเออแย่แล้วเออ ไอตัวนี้มาทำไงมันมาในบ้านเราอะ โอ้ตายเลย <laughs> ขอมาอีกสักรอบได้ไหม เฮ้ยมันมาแล้ว วิ่งเข้าบ้าน เข้าบ้านเร็ว โอเคเข้าบ้านทันอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราอัปเกรดก่อนนะที่เราต้องการตอนนี้คือเงินนี่ต้องการเงินเยอะๆเลย แล้วก็ถังน้ำมากขึ้น ซื้อเมล็ดพืชใหม่ด้วยโอเคอันนี้เรารีบเลยนะรอบนี้ เราจุกมันทันไหมเดี๋ยวเราลองดูก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยวิ่งเฮ้ยไม่น่าทันอะเราว่าไม่ทันแน่เลย มันดูจะจุกไม่ทันนะถ้าเราแบบวิ่งเร็วไม่พออะถ้าไม่ได้อัปเกรดรองเท้าก่อนอะ ไม่น่าวิ่งทัน แต่ถ้ามันมาพร้อมกันเราก็ทำอะไรไม่ได้นะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยแล้วเราวิ่งไปแล้วด้วยอย่าพึ่งนะ โอเคแอบในบ้านแอบทันใช่ไหม โอเคทันอยู่ทันอยู่อันนี้สามารถเพิ่ม power ของ lantern ได้ แล้วมีอะไรอีกไหม มีอันนี้มันทำอะไรได้อะ เฮ้ยอุ้ยเกือบเกือบตกใจเลย มาจากไหนเนี่ยกำลังวิ่งออกนอกบ้านไปเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อ่ามาไม่ได้หรอกเข้ามาไม่ได้หรอกเปิดประตูเปิดประตูเฮ้ยมาไม่ได้หรอก <laughs> เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว นี่เดี๋ยวเราไปซื้อเมล็ดเพิ่มก่อนต้องการเมล็ดเยอะๆขอเมล็ดเพิ่มหน่อยครับ อันนี้ซื้อมาสิบเลยรับเกรดเพิ่มดีกว่านะ สักสองขั้น โอเคเรียบร้อยเราซื้อมาโคตรเยอะเลยไม่มืดแล้วหรอ รีบทำเงินรีบทำเงิน รีบปลูกรีบทำเงินครับ อ๋อคือมันมีตัวอะไรไหมเนี่ย ไฟก็มืดซะด้วยไงประเด็นอะเฮ้ยน้ำหมด มีตัวอะไรหรือเปล่า มันมีเสียงเดินอะ เติมน้ำได้น่ากลัวมาก วันหลังเข้ามาก เฮ้ยมีเสียงมีเสียง มีเสียง มีเสียงไดโนเสาร์ร้อง โคตรน่ากลัวเลย เออเราจะซื้อรองเท้าก็ไม่ได้นะตอนนี้เราต้องเก็บเงินซื้อสองร้อยอะซื้อโคมไฟนะ เพิ่งมานะครับตัวอะไรก็แล้วแต่อะ เติมน้ำก่อนเติมน้ำ ไม่น่าปลอดภัยมีเสียงแบบนี้ มีเสียงแบบนี้ไม่น่าปลอดภัย เราอัปเกรดอะไรได้หรือเปล่าอ่ะอัปเกรดอะไรไม่ได้เลยนะมีแค่เพิ่มขนาดน้ำให้มันเยอะขึ้นอัปเกรดแล้วกัน ต้องรอเสียงเพลงหายปะ มันมาหรือเปล่าก็ไม่รู้จะได้รู้ว่ามันคือตัวอะไรอะ Follow my song อันนี้คืออะไรอะ โอเคหายไปเรียบร้อยนะ น่าจะไปแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ตัวอะไรไม่รู้เลยแต่มีเสียง เรายืนรอหน้าบ้านเลย โอเคน่าจะไปแล้วนะ น่ากลัวกว่าเกมเดดอีกนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป แล้วแบบเราไม่อยากให้แบบบ่อน้ำมันอยู่กลางอุ้ยตัวอะไรอะ <laughs> ตัวอะไรอยู่ในบ่อน้ำ <laughs> ตกใจเลย คนกำลังตักน้ำอยู่ดีๆมีตัวอะไรโผล่มาเฉยเลย เสียงเพลงก็มา อุ้ยมืดมากมืดมาก โคมไฟแล้วหมดแล้วอะทำไงเนี่ย จุดไฟก็ไม่ได้ อ๋อนี่โคมไฟคือถ้าอันนี้มันดับหมดแปลว่าผีมาแน่เลยแล้วว่าไอเทียนสามเล่มมันเนี้ยแต่ว่าน่าจะใช่นะ เฮ้ยนี่ไงมันดับ เรายืนหน้าบ้านก็ได้ เฮ้ยตัวนี้มา ไอตัวที่มันเคาะบ้านเราเดินสี่ขา มาไหมมาไหม อุ้ยว้าตัวอะไรเออตกใจเลย มาจากไหนเนี่ยตัวนี้โคตรน่ากลัวเลย ก็ได้ลองเล่นเรียบร้อยนะเกมนี้เป็นไงคอนเซปต์น่าสนใจไหมล่ะปลูกผักแบบไม่ชิวเอาซะเลยนะเกมนี้ผีอะไรเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้เราเจอตัวใหม่ด้วยนะเป็นแบบเหมือนตัวตลกอะแล้วมันวิ่งเข้าบ้านเราได้เลยอะไอตัวที่มันคานยังเข้าบ้านเราไม่ได้นะแต่ตัวนี้ก็คือแบบทะลุเข้าบ้านมาเลยอะ <laughs> มันไม่เกรงกลัวบ้านเราเลย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ไว้เยอะๆนะเดี๋ยวจะมาเล่นต่อถ้ามีคนอยากดูเยอะเนี่ยสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าไปนะครับบ๊ายบาย